ที่ครูว่าอย่างเขาหงายพระเขาครูว่าเขาเห็นอย่างก็เขาคว่ำถ้วยติ
ไง ความพูด
บอกผมก็คือเอาถามครูวิ่งเอาเขาทำอะไรเลยใช่ไหมคว่ำถ้วยคว่ำขันอะไรเลยใช่ไหมเอ้านี่อย่างคว่ำถ้วยโอ้หงายพระเขา
โอ้ย
ก็สิจำได้แต่เขาว่าคว่ำกับหงายนี่เนาะ
เออ
ก็เลยคิดว่าเอ้าแจกเขา
แม่
บ่ได้อยู่ในสมัยนั้น
คนศรีสะเกษแนวใดบ่ฮู้จักหงายพระเขาอยู่
ไม่รู้จัก
เขาคว่ำถ้วยเลยใช่ไหมพนวะ
ไม่ โอ้ยเศร้านะ
แต่ที่คว่ำตัว ล่างแล้วก็ต้องคว่ำไว้ต้นจะบ่แห้งเนาะ
ไม่มันนึกไม่ออกว่าพูดว่าอะไรโอ้ยหนอเดี๋ยวเตอะเดี๋ยวเตอะ
วันนี้รับบท
สาวขายา
เด็กส่งยานะฮะเด็กส่งยา นี่นะครับ
สาวขายา
เป็นของที่ระลึกใน งานฌาปนกิจศพของคุณพ่ออนุชาพิมพ์ศรีนะครับคุณพ่อของคุณครูวัฒนาวันนะครับ ก็ครูอูฐก็เลยนำของที่ระลึกนี้ เป็นของชำร่วยมาแจกจ่ายครูอูฐก็เลยรับบทเป็นเด็กส่งยาครับนี่มอบให้กับแต่ละแผนกวิชา คนละ1กระปุก